นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that.
มาแล้วครับมาแล้ว หน่วยรถบริการเคลื่อนที่ AM ผ้าใบ มาแล้วครับ AM ผ้าใบรับติดตั้งผ้าใบกันสาดผ้าใบกันฝน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ผ้าใบกันแดดทุกชนิด พร้อมติดตั้งให้พร้อมเสร็จ ราคาเป็นกันเอง โทร 080 832 1535 อย่าลืม นึกถึงผ้าใบกันสาดผ้าใบกันฝน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ผ้าใบกันแดดทุกชนิดนึกถึงเรา
.com
AM ผ้าใบ AM ผ้าใบ รับติดตั้งผ้าใบกันสาดกันฝน ผ้าใบกันแดดทุกชนิด บริการติดตั้งให้พร้อมเสร็จ ราคาเป็นกันเอง โทร 080 832 1535 ด้านหน้าด้านใน ด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดาบกวักมือเรียกได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
เชิญครับ เชิญครับ